สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์นะครับถึงสถานการณ์นะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ คือความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางตะวันตกนะครับมันก็นะโยงไปถึงจีนด้วยนะครับนะดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร เนโต้ชี้นิ้วใส่จีนคุณคือจุดๆๆของยุโรปคืออะไรนะครับความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ระหว่างรัสเซียและเนโต้และความสัมพันธ์ที่ดีนะสุดยอดระหว่างรัสเซียและจีนเนี่ยมันมีผลนะครับต่อความสัมพันธ์ระหว่างเนโต้และจีนด้วยนะกล่าวคือว่าเนโต้นะไม่พอใจนะที่จีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะร่วม กับทางด้านรัสเซียนะครับ ยิ่งนะ เมื่อมาเห็นภาพนะบาดตาบาดใจที่กอดกันชื่นมื่นนะระหว่างสองประธานาธิบดีของจีนและรัสเซียที่เผยแพร่ออกไปทั่วโลกนะ หลังการบุกรุกรานของรัสเซียต่อยูเครนทางตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐเนี่ยได้คว่ำบาตรนะทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียในขณะที่ จีนนะครับก็ทำการค้าขายกับรัสเซียจนมียอดมูลค่าการค้าขายระหว่างกันนะครับสูงที่สุดนะเป็นประวัติการณ์จึงทำให้ตะวันตกไม่ชอบใจนะที่เศรษฐกิจของรัสเซียนะไม่ทรุดนะครับตามที่วางแผนคาดการเอาไว้ทำให้รัสเซียนะครับ นะยังมีเงินทุนที่จะต่อสู้กับยูเครนต่อไปได้ต่อเนื่องนะแม้ว่าจะได้รับนะการสนับสนุนความช่วยเหลือทางงบประมาณและก็ทางการทหารจากกลุ่มชาติตะวันตกก็ตาม แต่จีนนะครับแจ้งบอกเสมอว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยส่งอาวุธนะครับช่วยเหลือนะครับฝ่ายใดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย นะหรือว่ายูเครน นะครับก็ จะวางความเป็นกลางนั่นเองนะจีนเนี่ยนะ แล้วก็สนับสนุนนะแนวทางการทูตนะการพูดคุยสันติภาพในการยุตินะของสงครามนั้นนะครับแต่ในที่สุดนะครับล่าสุดนี้ทางเนโต้ก็ชี้นิ้วใส่ไปที่จีนนะกล่าวหาว่าคุณคือตัวเปิดการใช้งานนะของรัสเซียต่อสงครามยูเครนแล้วก็เป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของยุโรปโดยการกล่าวหาจีนนะครับว่าได้จัดส่งบรรดาพวกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ได้สองลักษณะคือใช้กับทางพลเรือนก็ได้ใช้กับทางทหารก็ได้นะให้กับรัสเซียทำให้รัสเซียเนี่ย สามารถที่จะนำไปใช้ดัดแปลงนะต่อเนื่องสงครามยูเครนต่อไปแล้วก็เป็นภัยคุกคามที่อันตรายนะครับของยุโรปนะ ซึ่งแน่นอนนะครับจีนปฏิเสธนะครับเด็ดขาดและกล่าวหาว่าเนโต้เนี่ยใส่ร้ายป้ายสีนะกล่าวโฆษณาเกินจริงนะมุ่งร้ายต่อจีน เนโต้นะครับแทนที่จะชี้นิ้วนะใส่ตำหนิผู้อื่นเนี่ยควรจะหันกลับไปสนใจถึงการกระทำของตนเองเสียมากกว่า รากสาเหตุปัญหาที่แท้จริงคืออะไรและจะได้ลงมือแก้ไขมากกว่า นะที่จะเที่ยวนะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับเนโต้และตะวันตกเนี่ยมีเจตนามุ่งร้ายต่อจีนนั่นเอง ทางสหภาพยุโรปก็ดีเนโต้ก็ดีนะครับ จี เจ็ด ก็ดีเนี่ยมองว่าใครก็ตามที่ดีต่อรัสเซียคือศัตรูของตนเองอย่างจีนเกาหลีเหนืออิหร่านที่มีส่วนทำให้รัสเซียเนี่ยยืนหยัดในการนะต่อต้าน ตะวันตกนะครับ ได้ยาวนานนะจึงพยายามที่จะกล่าวหาประเทศเหล่านี้ แต่ทำไมอินเดียนะครับซึ่งก็ดีกับรัสเซียนะครับจึงไม่โดนกล่าวหานะครับซึ่งผมมองแล้วมันน่าสนใจมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะแบบสองมาตรฐานหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเบื้องหลังนะที่แอบซ่อนอยู่หรือไม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ